ครับ
แล้วก็ คิมมี่จ้ะ
จ้า
อืมจากหกโมงไปฮอดหกทุ่ม เบิ่งจนแสะแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้อย่าหนีไปไหนนี่คลิปนี้คลิปเตรียม
แม่อุดรหันมาพี่แม่อุดร
ครับ เตรียม
หันมาพี่แม่
รอกันแล้วกันนะครับผม
แต่ว่าน้องว่าปู่เพิ่นสิให้เลขอยู่ไสก็ลูก
อยู่ในน้ำจ้ะถ้ารำบวงสรวงมื้ออื่นแล้ว ปู่ ปู่บอกจ้ะปู่
สิขอน้ำยาบ่ลูก
จ้า ปู่บอกว่าถ้ารำบวงสรวงเสร็จแล้ว มื้ออื่นน่ะ แล้วก็ให้ไปเบิ่งเลขอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้
อันไหนก็ได้แต่ห้ามเอาน้ำใส่
อืม
น้ำแต่น้ำบริสุทธิ์
น้ำกิน
ต้องเอาแบบว่าหาเราต้องเอาน้ำซุ่มเป็นสาจ้ะ
เอาน้ำสา
จ้ะ
น้ำธรรมชาติน้ำธรรมชาติ
อืม
ดูน่ะวิ่งไปดู
น้ำธรรมชาติ
โอ้ยตักมาให้เราซองอยู่นี่เจนุ่นนี่
ใส่ขันมาแล้ว
โอ้
เอื้อนเอื้อน
ได้ เอาขัน
ซอง
มื้ออื่น
ต้องไปเอาน้ำจากบ่อสระ
น้ำบริสุทธิ์
มาใส่ตุ้มน้ำบริสุทธิ์
สั่งก็ได้
ถ้าเราเอาตักมาใส่ถัง เราถ้าถังอยู่ในมันน้ำอยู่ในถังนั่นเราสิบ่เห็น เราต้องตักตักตักมาจากสาเลย
ไม่ยากน้ำสาเสียมาให้จะหา
บรรยากาศ
ช่องเอาไป
อย่าให้ต้องวิ่งตามกันน้องวิ่งไม่ทัน นู่นเนาะ
น้ำอยู่ไกลเด้
น้องคิมมี่กับมา
ต้อง ตักน้ำอยู่ในสระมาเทไว้ในตุ้ม
โอ้
หรือในขันที่ขันเตรียมไว้ขัน
ในในในอ่างนี้ได้ไหมลูก เดี๋ยวเจนุชเอาให้เต็มวันนี้เนี่ย
เออเจนุชตักใส่ในเด้อ
เอาละทีเนี่ยเจนุช
ปู่บอกแต่ปู่บอกว่าให้อยู่อ่างพญานาคหรือ
โอ้เอาใส่
อ่าง
อ่างพญานาค
ห้ามให้มันเป็นแบบว่าบ่มีปู่ย่า
โอ้ให้มีปูมียาอ่างนี่ได้บ่ลูกนี่อ่างทั้งหน้านี่
ต้องล่างนี่บ่ล่างมืออื่นละบ่ล่างบ่ได้ดิ
โอ้
ต้องล่างไว้แต่มือนี่กันล่างมืออื่น เอฟ ซี ด่าแน่นอน ต้องล่างให้ได้เด้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเจนุชจัดการ
เจนุชบ่ทันจัดการให้อี
บอกเจนุชได้ลูก
ยายเจ้าจัดการเลยเด้อ
ช่วยกันตัว
ช่วยกันยังไงข่อยกันตกสาตัว
ช่วยกันเฮ็ดตัว
เอาบัดนี้อีหลาเราฝันสู่ฟังเนี่ย
ค่ะนี่เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ
อีหลาฝัน
น้องลิต้านะคะ กับน้องคิมมี่เนาะค่ะ
แต่บ่ได้ลืมบอกให้พ่อพ่อโอปอกับแม่เบิกทราบจ้ะ
เออว่าจังได
เออว่าจังใดลูก
ฝันว่าเห็นผีจ้ะ นั่งอยู่ต้นไม้ แล้วตัวขาวๆที่เข้าไปเฮียนอีหลาแม่แม่เบิกทราบ หั่นล่ะเพิ่นกลับมาหาอีหลา
อืม
แต่เป็น สวรรค์แม่จ้ะแม่โบ อีหลาก็เลย เป็นหยังเขาเจ้าคือกลับมาแต่เขาเจ้าบ่เว้า เขาเจ้าสิเขียน เพิ่นเขาเจ้าสิเขียนไว้กระดาษว่าเพิ่นเว้าอีหยังเป็นอีหยังเด้อจ้ะ อีหลาก็คิดว่าเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้แต่เพิ่นก็เลยให้เลข เลขประมาณเจ็ดแปดเก้าแต่อีหลาก็ว่าตรงกับเลขปู่
อืม
อีหลาก็ว่าสั่น
เพิ่นก็เที่ยวย่างให้เนาะ
ยังยืนยันคำเดิมอยู่บ่ลูก
จ้าเพราะว่าสวรรค์แบบว่าโคกสีบ้าให้อีหลา
ครับผมถูกต้อง
อืมอืมบาดนี้มื้อนี้ก็ได้ร้านแม่อุดรน้องคิมมี่เนาะค่ะ น้องคิมมี่สิฟ้อนบ่เนาะมื้ออื่นนั่น
จ้า
บอกให้แค่
หาบ่
ฟังจ้า
อืม
ฟ้อนจ้าว่าซั่นน้องคิมมี่ฝันบ่ลูก
ไม่ได้ฟังแต่ว่าเป็นเลขมาก
โอ้เป็นเด็กมาก
โอ้
เพิ่นบอกเรียกคิวบ่แม่อุดร
แม่นจ้ะ
อืมเพิ่นอยากมาหากันบ่มื้อนี้
สงสัยเพิ่นตัวยมาหากัน
เป็นดึงมาหากันเนาะ
มากี่หน่อยมาหากัน
อืม
บ่ฝันแต่ว่ามีเลขมัดบ่
อีหลามักตัวใดล่ะลูก
สามแปดหนึ่งจ้ะ
โอ้สามตัวจดแม่เจน
แปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
ลูกสาวปู่จันทร์เลยเนาะแม่นบ่แม่อุดร
แมนแมนแมน
แม่นเด็กที่แม่อุดรนี่น่ะ
แม่ลูกสาวหลาน
เด็กที่บ้านแม่อุดรนี่น่ะ
สามแปดหนึ่งบ่ลูก มักคักเลยตัวนี้
แม่อุดรอดบ่ไหว
โอ้ รอบนั้นก็บอกแม่ศูนย์เก้าเนาะโอ้โหรอบที่ออกศูนย์เก้าเนี่ย
บอก
อืม
มาแล้วได้โลดบ่ลูกหลาที่นี่
น่าจะได้อยู่จ้ะ
โอ้มาหวนเป็นอยากบอกเลขเลยสิลูก
บอกที่หลัง
เป็นจังไดลูกมักตะโดนมือไปตัว
ไม่ต้องอายลูกพูดเหมือน
ลูกหลานปู่ย่า
ไม่โดนมือจ้ะ
อืม
วันนี้น้องคิมมี่ปะทะน้องต้านะคะ
โอ้
กิบนี่กิบน้องกิมกิมมี่มันบ่
ไปสีเด็ดกว่ากัน
น้องคิมมี่
ตา
เออปะทะน้องต้า
กิมมี่
มันน่ะ
เอาไหนล่ะตัวเลขน่ะ
สองหน้าที่สอง
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
กับเจ็ดแปดเก้า
กับเจ็ดแปดเก้าทำไมไม่เขียนเจ็ดแปดเก้าให้แน่นอน
เอาดู
โอ้ยทางนี้เอา
เอาเอาเอา
ปะทะกันเลยบ่
พี่น้อง
ปะทะกันบัด
เอา เดี๋ยวนะ
อาจารย์กันอ้าว
เสื้อเป็นลูกครึ่งมัด
จังไดจังไดพ่อกันมื้อนี้แม่อุดรอยากมาว่ะจ้า
ยับใกล้ๆกันให้ลูกยับใกล้ๆกันนะ
อยากมาใกล้
เออ
เออ
นั่นแหละ
พี่น้องเลือกเอา
แดดซ่องอีหลายับ
ของพลอยห้าแดดซองมัน
แดดซ่องอีหลา
บ่ค่อยเห็นเนาะ
มันเลี่ยมมันเลี่ยมเออ
มันเลี่ยมมันเลี่ยม
ยับมาลูก
มันถือแดดบ่เห็นเลย
อืม
ที่สิว่าบ่ทราบอีกอะ
น้องคิมมี่ปะทะน้องลิต้านะครับ
อ่าจังไดจังไดพ่อกันเนาะมื้อนี้บ่ได้นัดกันเด้นี่
มาแบบบ่ได้นัดหมายเลยนะครับ
แม่อุดรมาจังไดมื้อนี้
เมื่อนี่นี่
อ่าหันมาทีละกล้องนะลูกเออ
จังว่าจังไดสิแม่
น้องน้องคิมมี่นี่เป็นเป็นลูกสาวของปู่จันทร์บ่
แม่นจ้ะ
หลานสาวของลูกสาว
ลูกสาวปูจั
ลูกสาวเลยละ พี่น้องเอ้ย
จ้า
สงสัยสิมักมาจากปูคนละเดียวนี้
แม่คือพ่อบ่ว่าติ
จ้า
ลูกหลานปู่
สิแม่นคือพอบ่เนาะงวดนี้เนาะ
คือพอแม่นแม่นแม่น
แต่น้องคิมมี่หันมาจักหน่อยแม่
น้องคิมมี่นะครับ
น้องคิมีกับน้องลิตาแบ่งกันเอาเด้อผู้ใดบนผู้ใดล่าง
อืม
ค่ะ
นี่
พ่อกันโดยบังเอิญเนาะค่ะเนาะ
อ่า
น้องดีตากับจังหวะบ่ได้ไปโรงเรียนน้องคิมมี่คือบ่ได้ไปมื้อนี่หยุดติ
โอ้ยค่ะ
หยุดบ่จ้ะหยุดจ้ะผู้ให้พักเป็น leader เมื่อวานนี่
อืม
ผู้เลย
พาเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เป็นเชียร์ลีดเดอร์
เอาขึ้นก็ได้
เอ อบ้านนี้แม่อุดรก็เลยคิดอยากมาบ่จ้า
เอ้ยก็จะว่าเพิ่นเอิ้นมานั่นตัว
อืม
ป้าป้าไปหาอันพี่หน้าขี้ว่าซั่นนี่
กินนุ่มเอาเอาสียำในของน้องคิมมี่มันบ่ชัด
มันเกิดเพิ่นว่าซั่นได้ว่า
เอาสีส้มยำก็ได้
ก็เลยมา
ระบายเขาใส่กัน
มีกลุ่มคือบ่มีเนาะ
เขียนซ้ำเนี่ย
โอ้มา
เขียนซ้ำห้อย
มันจางบ่
มันจาง
เพิ่นมาหาเอี่ยเพิ่นเนาะ
น้องตามมักตัวใดก็ลูก
มาเจ็ดแปดเก้าจ้ะ
คือเก่าเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
เจ็ดแปด
บ่เปลี่ยนจ้ะ
บ่เปลี่ยนเลย
โอ้มีแต่เสียวสองตัวล่างน้ำยาบ่มืออื่น
จ้ะ
มือเอื้อนสองตัวล่างมันบ่
จ้ะสองตัวลาวไปเบิ่งในน้ำเลย
โอ้พี่น้องอย่าพลาดเด้ออย่าพลาดเด้อ
เอานี่นะ
ไปมุดในน้ำเลย
เอาในน้ำ
เอออันนี้น้องน้องคิมีมาเจอน้องดีตาว่าซั่นพ่อกันสิร่ำน้ำกันมืออื่นว่าซั่นตัวใดก็น้องคิมี่
สามแปดหนึ่งจ้ะ
น้องคิมี่เป็นลูกใครลูก
ลูกปู่จันทร์
ลูกปู่จันทร์
ปู่ให้มา
เพิ่นส่งตัวแทน
ตัวแทนมานะครับส่งตัวแทนมาแล้วปู
ส่งตัวแทนมาแล้วบาดนี้
นะครับ
กุมารน้อยสองคนบัดนี้มาพ้อกัน
พรุ่งนี้จะรำใส่ชุดสวยทั้งคู่
หน้าขี้หน่อย
หน้าขี้น้อยบ่
มากินหน่อยสอง
ชอบไหมชอบพี่คิมมี่ไหมลูกน้องตา
ชอบค่ะ
อยากฟ้อนน้ำกันบ่ลูก
กะจ้ะ
โอ้จน
ฮู้จักกับมื้อนี้
เพิ่งรู้จักกันยังล่ำใส่กันอยู่ดิเออ
ซ้อมรำนำกันเซ้ยเนาะ
นะครับ
อืม
อยากให้
เอาให้แตก
คิมมี่มารำด้วยบ่ลูก
อันฝึกให้คิมมี่จ้ะ
โอ้อีลาฝึกไงคิมมี่คิมมี่นี่ไปเป็นพี่เป็นน้องลูก
จ้ะ อีหล่าเป็นพี่อันคิมมี่เป็นน้องจ้ะ
อืม
เจอกันวันไหน
พรุ่งนี้จ้ะ
บ่ห้องกระพ่ออันฮู้จักกันมื้อใดนี่
มื้อนี้จ้ะ
ห้องก็ฮู้จักกัน
ฮู้บ่ต้องฮู้จักกันถึกชะตากันเลยเมื่อมื้อนี้
เอามาล่ำใส่กันจับใส่กันน้องลิต้าปะทะน้องคิมมี่
เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะเป็นแนวทางค่ะ
นี่กับบรรยากาศเนาะค่ะเนาะมาขอด้วยตัวเองก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตัวเลขลงเลย
ข้าเจ้ามาข้าเจ้าก็ได้สู้คนอยู่เด้ตั้งแต่มาก็ได้
เลขลงสบาย อ่าคนเก่งขอบคุณมาก ๆ จ้า
สวัสดีจ้าแม่ลูก
จ้า